ผมมั่นใจว่ากลับมาเปิดแน่นอน แต่ที่ผมไม่มั่นใจคือเมื่อไหร่ ลูกค้ามันวันหนึ่งคนหนึ่งวันหนึ่งสองโต๊ะ มันไปไม่ได้ ลูกน้องผมน่ารักมาก เขาแบบเขาเข้าใจว่าพี่ปิดเถอะ คือ Delivery มันไม่โอเคครับ ไม่งั้นผมก็คือเสียลูกค้า เคยได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ TripAdvisor แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันขึ้นไปเพราะความฟลุกหรือว่ามันข้อมูลผิดพลาดอะไรไม่รู้แหละ แต่ผม capture ไว้ด้วยว่าเฮ้ยร้านสเต็กเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของของประเทศตอนนั้นเลย ถ้าเผื่อในเรื่องของ award ภายในประเทศเนี่ยก็จะเป็นของวงในนะครับ ก็ได้มาทุกปี จนล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ได้ ภูมิใจไหมภูมิใจมาก เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมาทำร้านอาหาร จนกระทั่งแบบทุกคนพูดถึงเฮ้ยถ้าไปกินสเต็กต้องมา medium rare วันหนึ่งคนหนึ่งวันหนึ่งสองโต๊ะ มันไปไม่ได้ ลูกน้องผมเขาเห็นเขาก็พี่จื้อต่ออีกนานแค่ไหน <laughs> คือลูกน้องผมน่ารักมาก เขาแบบเขาเข้าใจว่าพี่ปิดเถอะเพราะผมไปกันได้ เดี๋ยวผมไปขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เดี๋ยวผมไปขับ Grab ไปอะไรคือเขาไปกันได้ เราก็เฮ้ยเออ ผมขอโทษนะ แต่ว่าผมอุ้มคุณได้แค่นี้จริงๆ ยังไงซะวันหนึ่งมันก็ต้องกลับมาเปิด ผมก็บอกพนักงาน ผมก็แฟร์เขาผมก็บอกว่าลองดูนะ ว่าเนี่ยปิดร้านรอบนี้ใครจะไปทำอะไรให้มันแบบเลี้ยงตัวเองไปก่อนได้ จะลองไปหางานร้านอื่นก็ได้ไม่มีปัญหา แต่พอผมเปิดมาอยู่ด้วยกันนะ ลองดูว่า Delivery ไปลูกค้ากินได้ไหม ลูกค้าก็เฮ้ยลองสั่งมาดูว่ามันโอเคไหม ผมโทรไปเป็นไงบ้างครับพี่โทมาฮอคโอเคไหมโอเคนะโอเค แต่ผมเข้าใจแหละมันมันอาหารแบบนี้มันต้องกินที่ร้าน นั่นคือแปลว่ามันไม่โอเค แล้วการสั่งสเต็กเนี่ยมันจะต้องแบบขอความสุกเท่านี้เท่านี้ขอ medium rare ขอ rare ขอ well done ขออะไรอ่ะวันนั้นเนี่ยลูกค้าอยู่บางใหญ่ เขาสั่ง medium rare ได้ครับ แต่ว่าผมขอแจ้งไว้นิดนึงเนาะเพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างไกล กว่าจะไปถึงมันอาจจะสุกเพิ่มนิดหน่อย ชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นกว่าจะไปถึงลูกค้าโทรกลับมา เฮ้ยคุณมันไม่โอเคอะครับพี่เออเอางี้ละกัน ผมโอนเงินคืนพี่นะ เพื่อความสบายใจคือนี่คือมาตรฐานคือมันไม่งั้นผมก็คือเสียลูกค้า เหมือนคุยกันสรุปกันเองภายในโต๊ะเล็กๆกันสี่ห้าหกคนแล้วก็อ่ะเอาเว้ยพอปิด shutdown เลยสั่งเลยมันแบบเฮ้ยคุณต้องให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวสิอ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยใช่ไหมเขา มากันตอนกลางคืน แต่ก่อนหน้านั้นตอนหกโมงเย็นตอนห้าโมงเย็นที่ผ่านมา คุณบอกว่ายังเปิดได้ ถ้าผมเป็นร้านอาหาร ผมก็เอ้า พรุ่งนี้เอาเนื้อเข้ามานะครับ พรุ่งนี้เอาผักเข้ามา พรุ่งนี้เอาแอลกอฮอล์เข้ามาคือ นี่คือการสั่ง เพราะฉะนั้นมันคือ ร้านอาหารก็เสียตังค์แล้วซัพพลายเออร์ก็ต้องเสียตังค์เหมือนกัน แต่ท้ายสุดพอคุณสั่งปิดปุ๊บ อ้าว มันไม่มีคนรับผิดชอบ คนรับผิดชอบคือร้านอาหาร พอร้านอาหารสั่งมาแล้ว ยังไงเราก็ต้องจ่ายซัพพลายเออร์ เราจะไปคุยกับซัพพลายเออร์บอกว่าเฮ้ยคืนได้ไหม มันก็ไม่ได้ ผมมั่นใจว่ากลับมาเปิดแน่นอน แต่ที่ผมไม่มั่นใจคือเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ทุกอย่างมันดีขึ้นเมื่อเราพร้อม แต่ถ้าถามว่าถ้าคำสั่งมาแบบว่า เปิดได้เลย แต่ผมยังเห็นว่าเฮ้ย แน่ใจเหรอ มันยังไม่โอเคเลยนะ ผมก็ยังไม่เปิด คือคือมันอยู่ที่ความ มั่นใจของตลาดตอนนี้มากกว่า อยู่ในความมั่นใจของประชาชนว่า เขาพร้อมที่จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกันหรือยัง ถ้าเขาพร้อมผมก็พร้อม